สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับ J Isuzu หนองเรืออีกเช่นเคยครับวันนี้เราก็อยู่กับเจ้านะครับ Hi-Lander Z นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาเอลบุตนะครับใหม่นะครับตัวนี้ก็จะมีให้เลือกหลากหลายนะครับทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับ ดาวเริ่มต้นนะครับที่ 10% นะครับผม ครับมีส่งงวดรายปีครับผม ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับจะเป็นดีไซน์ภายนอกนะครับผมครับสำหรับเจ้าตัว Z นะครับไฟนะครับก็จะเป็นไฟ LED นะครับโฉบเฉี่ยวนะครับล้อแม็กอลลอย18นะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับไฟหน้า LED ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟด้านหน้าหรือว่าไฟตัดหมอกนะครับเป็น LED นะครับ Lightning นะครับแล้วก็ตัวตัดหมอกตัวนี้ก็จะเป็นให้ LED มานะครับครับสำหรับความแตกต่างของตัว Z และตัว L ก็จะเป็นที่ไฟโคมตัวนี้นะครับของดีไซน์ด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นเพจโลโก้ตัว Z นะครับสนใจนะครับโทรเข้ามานะครับ 0994094213 นะครับ ID Line j.co115 ครับชอบกดไลค์กดแชร์กด Follow กดใจให้ผมนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วพบกัน